นี่จะมาเล่น Minecraft กัน มา แต่ว่ากลัว Herobrine งั้นขอใส่ mod Herobrine ไปก่อนแล้วกันนะ กลัวเจอตัวจริง เจอตัวจริงนี่ซวยเลย ไปพีพีต้า อย่าเปิดนี้เป็นพิกันนะส่วนนี้ ตายแล้วเราไม่ต้องกดนะ ตายแล้วไม่ต้องกดจุดใหม่เลยนี่ตายของไม่ตก เอ้า เปลี่ยน ลืมไปว่าเปลี่ยนเวอร์ชัน เปลี่ยนเวอร์ชันแล้ว map หาย เดี๋ยวคลิปนี้ขอ สัก ไม่ถึง สองนาที เอาคลิปนี้ไม่ยาวก่อนนะ แบบไม่ยาวนั่น อย่างไม่นั้นเจอ Herobrine แน่ กลัวเจออ่ะ ใครอยากเล่น Minecraft ทิ้งลิงก์ไว้ ให้ใต้คลิปนะ ไปโหลดกันได้นะ อืม เฮ้ย เอ้ยโอ้ซ่าจริงอ่ะ มีสมบัติไหมฮะ มีสมบัติไหม อ้าวเจอแล้วแผนที่ เฮ้ยอยู่ใกล้กันเลย เฮ้ย อยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้เลย แต่มันอยู่แถบทะเลแฮะ ไปไปไป เอ้ยมีพื้นดินด้วย ตรงนี้แน่นอน ลองขุดไปดู อ้าวเดี๋ยว อ้าว อืม เฮ้ย ช่วยด้วยกระแสน้ำ เอ้ย เอ้า เจอแล้วกล่อง หนึ่งสอง สามสี่ ห้าห้าบล็อก หนึ่งสองสาม สี่ ห้า โอเค กล่องมันมีค่ะ ไม่ก็ลืมไปทรายมันถล่มได้ เอ้ย ว้าว ไม่ ไม่เอาอ่ะเราเคทีฟอยู่แล้วแค่มาดูเฉยๆว้าวเป็นเกาะอะไรเนี่ยว้าว ทะเลทรายไปอยู่กับพวกชาวบ้านแล้วกันนะ คนเดียว ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะนี่คือ คือ นาฬิกาตีสิบเก้า สี่สิบสี่นาทีโว้ พีระมิดนี่ temple temple โอ้ยไม่อยากลงอ่ะ แบตเตอรี่ก็เหลือน้อย เอาปิดคลิปไว้ก่อนแล้วกันนะ